Yes, I can see you. 'Cause every girl here wanna be you.
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ก้าวสู่ ห้าสิบ ปีไทยออยล์กลั่นพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
สวัสดีค่ะ พบกับติ๊กกี้ปีออมาบลุงชัยนะ เห็นหน้าติ๊กกี้อย่างนี้ แน่นอนพี่ดอนติดภารกิจค่ะติ๊กกี้ถึงต้องมาแทนอย่างนี้นะคะ แต่รับรองว่าความบันเทิงนะคะกับข่าวข่าวต่างๆเนี่ยยังแซ่บเด็ดๆอยู่เหมือนเดิม เหมือนกับที่พี่ดอนบอกว่าพร้อมเสิร์ฟแบบ Delivery อะไรอย่างนี้ โอเค พบกับข่าวแรกกับความสนุกบันเทิงกันเลยดีกว่านะคะ กับข่าวแรกเลยของพิงกี้ที่เขาบอกว่าไปโชว์งานไหนเนี่ยมีแต่เสียงโห่ของประชาชนไล่เขาจริงหรือเปล่าลองไปฟังเลยดูค่ะ
ตั้งแต่มีข่าวว่าแอบเป็นภรรยาลับๆของเป๊กสัญชัยสามีธัญญาธัญเรศมาปีกว่า ตั้งแต่นั้นมานางเอกหน้าแขกพิงกี้สาวิกาชัยเดชก็ดูจะตกต่ำไปเรื่อยๆ เพราะงานแสดงก็หดหายไร้สังกัด ล่าสุดไปออกงานไหนยังมีคนตามโห่ไล่อีก งานนี้เจ้าตัวเขาจะว่ายังไงบ้างคะ
เขาเขาหดเขาเขายิ้มนะคะ ทุกคนมาขอถ่ายรูปไม่มีใครโห่ค่ะ
แล้วพิงกี้ก็หนีสื่อไปอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าเออไม่อยากให้สัมภาษณ์
กี้ไม่ได้หนีสื่อจริงๆกี้มาหามาหาพี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็คือมีงานตอนเย็นก็มาพี่แล้วก็ ประชาชนทุกคนก็รักกี้เหมือนเดิม แล้วก็อยากจะให้ ทุกคนเนี่ย นะคะ เห็นใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มีล่าสุดคนเห็นว่าเราไปนั่งดินเนอร์กินข้าวกับพี่เป๊กอีกแล้วที่ร้านฮาวี่ย่านแบบทองหล่อ
นี่ไงหนูถึงบอกว่าหนูเบื่อมากขอร้องก็ไม่ข่าวหนูเบื่อจริงๆซ้ำซากมาก ค่ะ
คือไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
คือปล่อยปล่อยข่าวก็คือขอให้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 หยุดบ้างนะคะหนูหนูเหนื่อยมากจริง
แล้วเรามีวิธีการแบบว่าอะไรยังไงบ้างกับการที่ต้องออกมาออกตอบข่าวอย่างนี้เราทำใจยังไงบ้าง
ทำใจก็ทำใจเนี่ยเหนื่อยมากจริงค่ะ
ตอนนี้พิงกี้ยังมั่นใจว่าเรายังอยู่ในใจประชาชนเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าค่ะ
การตอบข่าวนะตอนนี้เรารู้สึก hurt ไหมพี่
อึดอัดมากเลยเนี่ย
พี่พี่พี่เปลี่ยนไปถามเรื่องงานแทนได้ไหมอะไหวไหม
เออ
ได้ค่ะอะไรนะ
ต้องถามเรื่องงานได้ไหม
แล้วแต่
อย่างเรื่องอีเหนาอย่างเงี้ยคือตอนนี้คือ
จริงๆแล้วอีหนาวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามวันที่หนึ่งนะคะก็จะมีอะไรแบบให้ดู
ทำไมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเหรอคะหรือว่าไง
ต้องต้องถามพี่ตุ๊กตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมันมีมันมีวันที่หนึ่งต้องให้ต้องให้ต้องให้ประชาชนลองลองดูกันวันนั้นจริง
เพราะข่าวที่ออกมาจะเหมือนว่าเจี๊ยบอะมารับบทนี้แทนแล้วแล้วตัวพิงกี้ถูกถอด
ค่ะ เออจริงๆแล้วจริงๆให้ผู้ใหญ่ชี้แจงแล้วก็วันที่หนึ่งคงจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ค่ะ
เรียกว่าวันที่หนึ่งมีเซอร์ไพรส์แน่ๆอาจจะเห็นตัวกี้ในละครเรื่องนั้นก็ได้
ไม่ทราบไปรอดูค่ะ
แล้วจะไปเรียนฟรีแลนซ์เมื่อไหร่ยังไงคะ
เดี๋ยวไปละค่ะอีกประมาณเดือนหน้าเนี้ยค่ะต้นเดือนเดี๋ยวไป
จะไปเดือนเดือนหน้า
ไปไปนานไหมคะกี้ไปนานไหมอะ
ต้นเดือน ไปนานไหม
คงจะนานกัน
เป็นปีหรือเปล่า
ไม่ถึงปีค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพอกี้พอกี้อยู่ที่นู่นปุ๊บกี้ก็จะบินมาอินเดียเลยอะค่ะก็คือห้าชั่วโมงกี้ก็ ก็ก็ไม่ต้องบินมาเมืองไทยก็ไปที่นู่นเลย
เรียนเต้นเพื่อจะ
เรียน
บอลิวูดอย่างเดียวเลยหรือยังไง
หลายอย่างค่ะหลายอย่างที่คือคือเต้นคือที่นู่นเป็นแบบไอของของการเต้ นที่แบบใช้ได้เลยอะค่ะแล้วก็อย่าไปแบบลองอะไรใหม่ๆ
โอเค แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปเรียนเต้นเพราะว่าต้องการหนีข่าวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือข่าวทำให้
ก็นี่ไม่งั้นหนูก็คงไม่ออกมา ให้พี่สัมภาษณ์นะคะ
โอเคนะโอเค
ชาวรุมเยอะแยะมากมายขนาดนี้ทำได้อย่างเดียวทำใจให้เข้มแข็งไว้นะคะ
แหมพิงกี้เขาก็บอกแล้วนะคะว่าประชาชนก็ยังรักเขาเหมือนเดิมอยู่นะยังไงก็ให้กำลังใจเขาด้วยค่ะผิดแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่อะไรอย่างนี้นะโอเคข่าวที่สองกันเลยดีกว่าค่ะนะไปดูกันว่าข่าวที่สองเป็นอะไรคะ
ถูกฝ่ายหญิงอย่างแอร์ปาริตาตัดรอนความสัมพันธ์ยืนยันกับสื่อว่า no return แน่นอนแต่ฝ่ายชายไฮโซนัทเทพหัสดินก็ไม่ท้อขอเดินหน้าง้อต่อไปอ้าวมาพูดผ่านสื่อเลยไหมจ๊ะเพื่อสาวแอร์เขาจะใจอ่อนขึ้นมาบ้าง
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าก็ก็แล้วแต่เราให้มันเป็นเรื่องของเวลาดีกว่าครับ
ตอนนี้ครับ
ครับ
แต่ยังไม่ลดละความพยายามใช่ไหมคะ
ครับยังครับยังครับผมเป็นคนอดทนครับ
กลับมาคุยกันรอบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ครับแต่ว่าให้ให้มันเป็นเรื่องของเวลาดีกว่าตอนนี้ให้มันให้เวลาพิสูจน์ดีกว่าครับ
เหมือนกับรอบที่เราออกตัวแรงหรือเปล่าว่าเราไม่ได้แบบเป็นแบบเบรกความสัมพันธ์กันอะไรกับแอร์ทำให้แอร์แบบว่ายังไม่ชัดเจนกับเราตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
หมายความว่าไงครับ
แบบว่าตอนแรกที่บอกว่าห่างๆกันอะไรเงี้ยที่ไม่ได้คุยกันรอบแรกเพราะว่าเราออกตัวแรง
ก็คือผมพูดไปเคลียร์แล้วตั้งแต่ตอนแรกว่ามันเป็นเพราะตัวผมเองว่าผมผมยังไม่ยังไม่มั่นใจในตัวเองมันก็เป็นแค่นั้นก็ก็อย่างที่พูดตอนแรกว่าเออเรายังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแต่พอตอนนี้เรารู้แล้วไงครับก็ก็ตอนนี้ก็ปล่อยมันเป็นเรื่องของเวลาดีกว่าก็ไม่ต้องไปเร่งรัดอะไรก็ไปเรื่อยๆครับ
ใจอ่อนบ้างยัง
ไม่รู้ครับก็ตอบแทนน้องไม่ได้หรอกครับ
ให้สักกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ไม่ <laughs> ไม่ไม่ทราบครับไม่ทราบแต่ก็ก็รอได้ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้คุยอยู่คนเดียวแล้วป่ะฮะเดี๋ยวคุยอยู่คนอื่นคุยด้วย
คนเดียวครับไม่ไม่ได้คุยกับใครตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไม่ได้คุยกับใครแล้วครับ
แสดงว่าแสดงว่าหวังเหมือนกันรอบนี้
ให้มันเป็นเรื่องเวลาดีกว่าครับพี่ให้ให้เวลามันพิสูจน์ดีกว่า ยังไงเดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรีบไปถ่ายละครต่อ
อีกนิดนึงนิดนึง
ก็ไม่ได้เกรงครับไม่ได้เกรงแต่ว่ายังไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันเป็นเป็นอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ก่อนดีกว่าพูดไปแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่พูดมันเดี๋ยวจะดูแบบ ครับ
พูดมากขึ้นด้วย
ก็ต้องระวังสิครับพี่แหม
เพราะว่าล่าสุดจะมีรับงานคู่ กับ
ยังครับอย่าพึ่งเลยเดี๋ยวรอรอให้มันให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันครับผม
แต่ว่าแบบว่าเห็นงานล่าสุดเซ็กซี่มากเป็นไงบ้าง
งาน
โฆษณา
อ๋อของใครครับ
เห็นกระแสตอบรับที่
ของผมเหรอครับ
ชมโชว์หุ่นนะฮะ
ก็ก็ก็ดีใจครับเพราะว่า จริงๆก็ทำงานมามามาเข้าวงการมาสาม สามสี่ปีแล้วนะก็มันก็เป็นงานชิ้นหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราก็ตั้งใจทำแล้วเราก็ภูมิใจเพราะว่าเราก็พยายามฟิตร่างกายให้เต็มที่ครับผม
อย่างนี้มีเก้งกวางอะไรมาเข้ามามองเยอะขึ้นหรือไงบ้าง
ไม่ไม่หรอกครับมันมันก็ก็คงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็ก็กระแสตอบรับดีครับก็มีมีหลาย ๆ คนชมว่าเออดูดีนะอะไรเงี้ยหุ่นดีอะไรเงี้ยครับก็ภูมิใจครับ
มีชวนถ่ายแบบว่าเป็นภาพนิ่งบ้างไหมคะ
ครับ เออ
แบบ
ซัมเมอร์นี้
ก็ก็มีเหมือนกันครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ายังไง
คนที่จะจบเรื่องนี้ได้ก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนสาวแอร์คนเดียวเนี่ยแหละค่ะ
แม่ก็ยังตามง้องอนต่อไปนะคะ ให้กำลังใจค่ะ ไหนๆก็รักกันแล้วนะก็ ง้อง้อกันนิดนึงเผื่อสาวแอนเขา เห็นใจนะ กลับมาคบกันเหมือนเดิมยังไงความรักก็ยัง เริ่มต้นได้ใหม่เสมอค่ะ โอเคกับข่าวต่อไปนะคะกับคุณเข็มรุจิราเขาบอกว่า กับหนุ่มคนใหม่เนี่ยดูดูใจกันอยู่ดูซิว่าเขาจะดูใจกันไปถึงไหนถึงขั้นที่บอกคำว่าแฟนได้แล้วหรือยังคะ
ปิดใจไม่คบใครมานานนานพอสมควรสำหรับนางแบบสุดเก๋าเข็มรุจิราช่วยเกื้อล่าสุดยอมเปิดปากแล้วว่าความรักกับบ๊อบบี้หนุ่มนอกวงการราบรื่นและก็แฮปปี้ขนาดไหน
ค่อยดูกันไปอะค่ะแต่ยังมันยังไม่ใช่แฟนดีกว่าก็คือยังเป็นแบบเออผู้ชายหนึ่งคนที่เออดีนะนิสัยดีนะใจดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเออเปิดโอกาสให้เขาแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองก็แค่นั้น
ผ่านเพื่อนๆหรือผ่านคนที่เราส้นิทหรือยังเอ่ยพาไปให้ดูเลิศใช่ไหม
โอ ย เลิศ <laughs> ก็ดีค่ะพี่ๆก็รักอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆรักพี่ๆรักมากแล้วก็ พ่อแม่ก็ก็รักนะคิดว่า
รักกว่าเข็มปะ
ไม่มีทางไม่ได้ต้องรักเก็บมากกว่า ก็ดีค่ะ
ใจเขาตรงไหนคะ เขาถูกใจตรงไหนเอ่ย
ใจดีใจดีใจเย็นแต่ยังไม่ใช่แฟนนะทุกคนยังจีบได้ไม่ใช่แหละ ใจดีใจเย็นค่ะใจดีใจเย็นมาก โอ้โหก็ระบุเวลาได้เลยดิที่น้องโกหกไปไม่มีแฟนไม่มีแฟนไม่ได้เดทกับใครก็แย่ประมาณเกือบปีแล้วค่ะ ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวร่อนการ์ดแต่งงานให้ไม่ใช่เราเล่น
แสดงว่าคนนี้ก็คือ ไกลอยู่แหละหมายถึงว่าคบแล้วหวังไกลอยู่แล้วใช่ไหมเอ่ย
คือเข็มโตมากแล้วแล้วเขาก็แบบ เออเขาก็โตอะค่ะเขาก็โตคือแบบเหมือนแบบก็ต้องสร้างครอบครัวได้แล้วแต่ว่าสุดท้ายก็คือต้องแบบให้ผ่านคำว่าแฟนไปก่อนละกันถ้าเป็นแฟนเมื่อไหร่แล้วค่อยมองอนาคตต่อไปว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหน
จ้ะ จ้ะ จ้ะใช้เวลาอีกนานไหมเอ่ยกว่าจะแบบเรียกว่าแฟน
น่าจะอีกสักพักหนึ่งค่ะเพราะว่าแบบเข็มก็ยุ่งเขาก็ยุ่งต่างคนแบบมีเวลาเรียนรู้กันค่อนข้างน้อยพอสมควร
เขามีขอที่เขาบอกไหมคะว่าถูกใจเข็มตรงไหน
ไม่รู้ <laughs> ไม่บอกนะไม่บอกแต่แต่ถ้าเรียกว่าแฟนเขาก็คงจะก็คงจะมีการถามกันบ้างแต่ว่าตอนนี้แบบยังแค่แบบคุยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเออยังไม่ค่อยมีสิทธิ์ในตัวกันและกันมากมั้งอะไร
แต่ยัง หนุ่มๆอื่นยังกล้าเข้ามาจีบเข็มอีกว่ะจ๊ะ
ก็ไม่มีนะก็ไม่มีใครมาจีบอะค่ะ
จริงๆก็มีคนนี้คนเดียว
ก็ถ้ามีอีกเราก็ไม่ว่ากัน
เรียกว่าเปิดอยู่ตอนนี้
ก็ต่างคนต่างเปิดโอกาสให้ตัวเองเพราะว่ายังไม่ใช่แฟนนะคะถ้าเป็นแฟนก็คือคงจะต้องแบบให้เกียรติกันและกันแต่ตอนนี้คือแบบยังเป็นแบบเออยังเป็นเพื่อนสนิทอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเออก็คุณก็มีโอกาสเราก็มีโอกาส
ต่างคนต่างฝ่ายต่างมีโอกาส
ใช่แต่ว่าก็คือต้องบอกกัน
ดวงรักเริ่มพุ่งแรงแบบนี้ก็น่าอิจฉาซะจริงๆ
ค่ะ ก็ยังไม่ใช้คำว่าแฟนนะ ก็ยังเป็นคนที่ดูดูใจกันอยู่ อย่าดูกันนานนะคะ เดี๋ยวเวลามันจะเลื่องล่วงเลยไปอะไรอย่างนี้ อายุก็เยอะกันแล้วนะแหมแอบแซวอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะข่าวต่อไปดีกว่าค่ะกับนางเอกใหม่นะคะ แห่งช่องเจ็ดใหม่ดาริกาแหมไปดูซิเขาบอกว่า จะเทียบชั้นกับยาย่าเนี่ยจริงหรือเปล่า
นางเอกหน้าใหม่ที่กำลังมาแรงแซงนางเอกเจ็ดสีหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวใหม่ดาวิกาล่าสุดเลยถูกมองว่าคุณแดงต้องการดันให้ดังแข่งกับสาวยาย่าช่องสามเสียด้วยอ้าวเจ้าตัวจะว่ายังไงคะ
ไม่หรอกค่ะใหม่ใหม่ก็ เป็นเด็กใหม่อะนะคะแล้วพี่ๆเขา เหมือนกับชั่วโมงบินใช่ไหมเขาเยอะกว่าเขาต้องเก่งกว่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหม่ก็ทำหน้าที่ของใหม่แล้วก็พยายามรับความรู้จากรุ่นพี่มาให้มากที่สุดแล้วก็พยายามเล่นออกไปให้ดีที่สุดค่ะ
ได้ยิน feedback แบบนี้มีกดดันบ้างไหมครับ เพราะว่าเราเล่นดีกว่ารุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเครียดหรืออะไร
ไม่ค่ะไม่ไม่รู้สึกเครียดเลยรู้สึกดีใจที่ที่ทุกคนคิดอย่างนั้นแล้วก็ขอบคุณค่ะ
คนอาจจะมองว่าเรากำลังจะมาเบียดตำแหน่งของรุ่นพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่หรอกค่ะก็เป็น เป็นไม่มีใครเบียดใครได้นะคะหมายว่าใหม่ก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ไม่เคยคิดเรื่องเรื่องนั้นเลยค่ะไม่เบียดแน่นอนไม่เบียด
ล่าสุดเห็น เป็นงานพรีเซนเตอร์ด้วย
ค่ะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ ซี เอ ค่ะก็คนไทยคนแรกเนาะก็ ซี เอ เนี่ย เป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะที่เราไป cast แล้วก็ได้ที่เขาเมตตาแล้วก็เลือกเรามานะคะก็ต้องขอบคุณ ซี เอ มากๆค่ะแล้วก็ใหม่เชื่อว่าใครๆก็ใช้ ซี เอ แล้วก็จะต้องชอบผลิตภัณฑ์ของ ซี เอ ตัวใหม่ก็ใช้อยู่แล้ว
นอกจากนี้ยังมีงานพรีเซนเตอร์ตัวอื่นๆไหมคะ
ไม่ค่ะตอนนี้เป็นของ ซี เอ ค่ะ
จากข่าวที่บอกว่าพี่เอสั่งห้ามเรามีแฟนแต่มันก็ยังมีข่าวมาอีกว่าที่จริงแล้วน้องใหม่อ่ะเป็นคนที่อยู่ในชมรมดนตรีไทย ชิงฉับอะไรแบบนี้เออ
พร้อมทั้งข่าวลือที่ว่าชอบเล่นดนตรีไทยชิงฉับจะจริงหรือเปล่าเจ้าตัวเขาเปิดใจเขาว่า
ไม่ชอบผู้ชาย ชอบผู้ชายจริงๆไม่ไม่ไม่ชอบ มีเป็นเพื่อนได้แต่คงไม่ชอบในแนวนั้นค่ะไม่ชอบผู้ชาย
ที่ผ่านที่ผ่านมามีทำนองนี้เข้ามาจีบบ้างไหม
ไม่เลยค่ะไม่ไม่เลยเพราะเราตัวใหญ่ด้วยแหละทอมตัวเล็กๆอ่ะคงไม่กล้ามาจีบเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบผู้ชาย
งงไหมครับเออทำไมข่าวมันออก
งงงง
มีแบบไปควงสาวหล่อที่ไหนหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะคือเพื่อนก็ น้อยนะที่เป็นทอมค่ะ
ส่วนใหญ่เพื่อนเราไม่ค่อยเป็นทอม
ไม่เลยค่ะแต่ถ้าสมมติเพื่อนเราเป็นเหมือนกับเป็นดี้อะไรเงี้ยจะมีแต่ว่าไม่มีทอม
ที่จะ
ชอบผู้ชายค่ะ confirm
ยังยืนยันว่าอีกหลายปีกว่าจะมีแฟนตามคำสั่งพี่เอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขามีกำชับอะไรเพิ่มเติมมาอีกไหมครับมีกฎอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเอ่ย
ไม่ ไม่มีแล้วไม่มีมีเรื่องนี้ค่ะเรื่องความรักอย่างเดียว
ข่าวเยอะแบบนี้ไม่รู้ว่าดาวรุ่งดวงใหม่เขาเริ่มรับได้แล้วหรือยังเนาะ
Yes, I can see ya. 'Cause every girl here wanna be ya.